แสง นีออน
โอ้ หวานมาเลยหวานเย็นเหมาะกับลม
ตอนมาเลยครับน้องนุ๊กแนะนำตัวเองหน่อยฮะ
สวัสดีค่ะชื่อนางสาวณัฐธิดาเมธศาสตร์ค่ะกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่
ครับ
6 โรงเรียนสิริธรราชวิทยาลัย
อ่า
อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐมค่ะ
อ๋อสิริธรเมื่อกี้ร้องเพลงอะไรฮะ
อายแสงนีออนค่ะ
อายแสงนีออนครับผม
ใช้จุดเทียนไขแทนนะคะไอแสงนีออน เป็นไงฮะท่านคณะกรรมการครับไอแสงนีออนครับ
ครับ น้องนก เสื้อผ้าหน้าผมดีนะร้องดีแต่ คราวนี้เนี่ย นุกอายุ17อะแต่การแสดงการถ่ายทอดอารมณ์ดีนะแต่ว่าการแสดงการใช้ร่างกายของเราเนี่ยเหมือนนักร้องลูกทุ่งยุคเก่าประมาณ30 อัพอะอีซูซุรุ่นใหม่หมดแล้วนะ
ครับ
สิ่งที่เราต้องการคือนักร้องลูกทุ่งที่มันยุคใหม่อะไอ้ท่าอะไรอย่างเงี้ยมันสมัยพี่ดูประกวดร้องเพลงตั้งแต่เด็กๆนะอะไรอย่างเงี้ยเราเห็นป้าๆเราทำมากันหมดแล้วล่ะคราวนี้เราก็ปล่อยให้เขาอยู่เป็นรุ่นป้าเราไปซะ
ครับ ฮะ
คราวนี้เราเป็นรุ่นใหม่แล้ว17เนี่ยเราพยายามหาอะไรใหม่ๆเข้ามาเราไม่ได้ต้องการ ป้าอีกคนหนึ่งมาร้องเพลงลูกทุ่งให้เราฟังเราต้องการเด็กอายุ17รุ่นใหม่เลือดใหม่ของร้องลูกทุ่งนะลองดูว่าการแสดงของเรามันพัฒนาอะไรที่มันเข้ามาทำให้เราแบบเป็นตัวแทนของเด็กรุ่นใหม่ในการร้องลูกทุ่งได้ร้องดีอยู่แล้วนะคราวนี้ลองดูว่ามีอะไรแปลกใหม่ให้เซอร์ไพรส์พวกเราแก่ๆบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
พอพี่จูนพูดงี้ผมนึกถึงนักร้องท่านหนึ่งเลย
ใครฮะ
เจินเจินต้องสู้ต้องสู้ถึงจะชนะ สมัยก่อนอยู่ไม่เคยได้ยินเหรอ
เออ
อยู่ดีๆทุกคนไม่น่าเชื่อใจ อยู่ๆไปทำผิดไม่น่าเศร้าซึ้งไม่เคยได้ยินเหรอ
เกือบไม่ทัน
มีใครเคยได้ยินไหมฮะ นี่เห็นไหมเขา
อ้าวดูดิดู
ก็แก่กันทั้งงานมีเราเด็กวัยรุ่นอยู่คนเดียว โอเคนะเราเอานำไปปรับปรุงนะครับเรื่องท่าทางนะครับ
ตายแล้วครับผมขอบคุณน้องนุ๊กมากฮะ ใช่
โอเคครับพี่แคนเสร็จสิ้นหมดจดสะอาดเยี่ยมอ่องครับ
ครับผมทั้งสองรุ่นแล้วนะฮะก็คือคิกแดงกับทีมกรุ๊ปตอนนี้ครบแล้ว
ครับ แต่ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณคณะกรรมการทั้งสองท่านด้วยนะทั้งโกไข่แล้วก็พี่จุนนะครับขอบคุณนะคร
ใช่ครับ ครับผมขอบคุณมากครั
บั
บเรียกว่าวันนี้อ่ะ
หลังจากนี้อีกสักครู่เราต้องรอลุ้นว่าการประกาศผลผู้ชนะทั้งสองรุ่นนั้นจะเป็นใคร
ใช่ครับเรากำลังจะได้รู้ครับว่าใครจะเป็นตัวแทนของจังหวัดนครปฐมนะครับไปแข่งในระดับภูมิภาค
ครับ ถูกต้องและตอนนี้ฮะช่วงเวลาที่ทุกท่านลอยคอ
นะฮะ รอคอย
รอคอยมาถึงแล้วกับการจับฉลากจับรางวัลนะฮะ
ครับผม
ซึ่งตอนนี้เนี่ย เห็นพวกเราหล่อๆสองคนมานานละ
อ่ะฮะ
หลายคนอาจจะเบื่อหลายคนอาจจะยังอย่าเพิ่งเบื่อ
อย่าเพิ่งเบื่อ
ไปดูอะไรสวยๆกันต่อแล้วกิจกรรมดีๆเรามีอีกเพียบยันถึงกลางคืนเลย
ใช่ครับ
ครับผมตอนนี้ขอมอบหน้าที่ให้กับอีซูเลดี้กันนะคะ
ครับผมสวัสดีฮ
เชิญเลยจ้า
ขอบคุณค่ะ
ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณสองพิธีกร
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ด้วยนะ
ครับ
ค่ะ
คะ หล่อเหลือเกิน